รักกิ้ง
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขายดีๆนะคุณพี่ ได้เลย
ได้จ้า
ทะเลค่ะ
อืม
มารวย
หยุดหยุดลูก
เฮ้ย เกือบ
อะไร เดิน
รวยมาก
เฉียดขากล้องตลอดเป็นยังไงเออ
มาเดินรวยมาก
อร่อยเหรอ
มาเลย
ที่แบบคำว่า มาได้ ใช่ครับ เด้งเด้งมาเด้งเด้งใส่ไม้เลยครับ ถ้าเองไม่ใส่ไม้พี่จะให้พี่บิ๊กเด้งให้ดู
เร็ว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 มันน่ากลัว
เองไม่ใส่
อยากเห็นไหมล่ะ
เออถ้าเองไม่ใส่ไม้เลยอ่ะเองจะโดนพี่บิ๊ก
ตา ไม่กลัวแบบนี้
ดูได้ดูนะ
หมูเด้งนะ
ตักเร็วตัก
หมูเด้งนะวันนี้ไม่ใช่อะไรนะหมูเด้ง
มันน่ากลัวนะตัก
อันนี้เออสวยว่ะ
อันนี้รถใหม่เหรอ
อืม
มันลายจวดจ้าดมากเลยเว้ย
โอ้โหสวยจริง
พี่เอานะล็อตนี้ของมาสวยมาก ต้นทุน12 บาทได้งานเกรด A เลย ผ้านิ่มผ้าเด้งผ้าบางโพลีชีฟอง เชิ้ตน้อย นี่ ใครเจอผ้าเด้งแล้วนี่จะเดี๋ยวให้พี่ อุ้ย สวยเว้ย คัดหัวผ้าสัก100 ตัวพี่เอ้ย ล็อตใหม่ฉายลายมากแม่ดูดิ ใครชอบผ้าบางเชิ้ตน้อยๆพี่เอารุ่นนี้นะ ชีฟอง ชีฟรอง โอ้โห เซ็ตผ้าเด้งฉันคือเลิศแท้ สาวใครรับรีวิวไม่มีค่าส่งเด้อเข้ามาแล้วกดหัวใจด้วย เข้ามาแล้วกดหัวใจทักทายกันหน่อยเสียสวัสดีค่ะพี่โจ๊กกดแชร์ยัง มีเซ็ตอะไรขึ้นมา
มีมันสวยเลยเฮ้ยนี่จากยิมเลยนะ
อุ้ย นี่เสียเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเข้ามาปุ๊บเม้น เช็คชื่อ อุ้ยเซ็ตผ้าเด้งคือสวยมากอ่ะพี่ ใครอยากขายงานผ้ากระสอบนะ
อืมค่าเด้ง
จะต้องมีความเข้าใจ นะ ว่ามันไม่สามารถที่จะขาย ราคาเท่ากันได้หรือขายได้ทุกตัวในกระสอบนะพี่จะต้องคัดก่อน นะ อีพออีแม่ งามเด้งมา เด้ เด้ สวยเด้อ สะกิดไปยังสะกิดไปหาพี่ สวย สวยจริงล็อตนี้ ที่ทำ เจอผ้าเด้งไหมเลย ทำไมไม่เจอผ้าเด้งผ้าเด้งเลยแบบขนลุกเลยนะแต่เด้ง
อื
เกงยีนมาแล้วเสียเอาเปล่า
ม
อุ้ย สวยอะอะไรนี่ใส่ไม่แพง ยีนมียีนจิงโจ้มานะยีนจิงโจ้ธรรมดามานะเสีย อ่ะ
สวย
โอ้โหย มีใครรับยังเนี่ย พี่ อะไรนะ ลืมละ พี่อะไรนะรอ
พี่ออน
พี่ออน
พี่ออนมายังไม่รู้
พี่ออนมาเร็วลูกนี้สวยมากพี่ออนมายัง พี่ออนมายัง มีกี่ลูกมี5เองเสีย
ขายไปยังหมดแล้ว
อ้าว อ้าวหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาเท่าไหร่
แป๊บนึงเสีย
มาสามแพทหนึ่งแล้วก็ เบนซ์หนึ่ง
เหลือหนึ่ง
อืม
เหลือหนึ่ง <laughs> ขอโทษนะเสียไม่รู้ว่าจะเอาเด้ไม่ได้เก็บไว้ให้เลย
ไม่ได้บอกใครเปล่า
เสียไม่ได้บอกใครดิหูสวยป่ะ
วันนั้นถามไปเห็นบอกว่าของเก่ายังไม่ได้เปิด
สวยอ่ะ เออ
ก็เลยไม่ได้
2,800ราคาเดิมเลย เอาสีเหลืองขึ้นดีไหมเธอ เอาโอเคลูกสุดท้ายปิดการขายที่เสียโจ๊ก
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้โหสวยอ่ะ ใครเอาได้เอานะบอกเลย ได้เลยลูกสุดท้ายเด้อเสียเด้อ
ฟ้ากล่องมาใช่ไหม
อะไรเอามาเอาตัวไป ผ่านพัดลมยัง ฉันไปผ้าเด้งก่อนนะเธอ <laughs> ฮ่าฮ่า ใครจะรับรีวิวในต็อกอ่านว่าอะไรเนี่ย 2,800 พี่เมย์ลูกหนึ่ง 2,800 นะแต่เฉลี่ยต้นทุนแค่12 บาทนะคะเดี๋ยวใครโชว์หัวผ้าก่อนพี่จ๋ามาใครรอนะคะสำหรับงาน อะไรวะเนี่ย
อืมเหงา
น้ำมันตับปลาเข้าหน่อย
ไม่รู้
<laughs>
อยู่ยังไงดีเราต้อง
เอามีแบบซื้อยกแพ็คไหมน้ำมันตับปลา
เหมาลังแบบผ่านกันนะ
เออ เพื่ออะไรนะ
กินทั้งโรงงาน
เพื่ออะไรนะ
ก็ไม่พอนะ
เปิดเลยปะเอาใหม่พี่ค่ะใครที่ชอบผ้าบางนะคะเชิ้ตน้อยใครแนะนำป้ายนี้เลยค่ะ เสื้อโพลีสาวอวบป้ายมงกุฎฟ้าเกรด A ของเรานั่นเองโอ้โหแค่โชว์เซ็ตผ้าเด้งก่อนนะคุณพี่รุ่นนี้เขาจะออกแนวแบบว่าผ้าบางโพลีชีฟองผ้านิ่มผ้าเด้งเชิ้ตน้อยนะคะเหมาะสำหรับวัยแม่ๆนะคะ1กระสอบ 2,800 บาทแต่เดี๋ยวก่อนต้นทุนเฉลี่ยแค่12 บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋าคือมือใหม่ก็ขายได้นะคะไม่ว่าจะลงตลาดนัดออนไลน์ไลฟ์สดรุ่นนี้ขึ้นห้างได้นะอย่าลืมคัดหัวผ้ากันด้วยนะจ๊ะใครที่อยากรับรีวิวไม่มีค่าจัดส่งแล้วก็ได้ทุกตัวด้วยนะคะ ได้ทุกตัวไม่มีค่าจัดส่ง
โอ้ยสวยอะเมย์
อุ้ย
เห็นไหมคุณ
เซสฮาบัง โอ้
ไปหมด
เดี๋ยวก่อน
ขา
มันหลุดออกจากไม้แขวนแล้ว เอ้ย
โอ้ย เออ
เป็นไร
พี่เจนดู ผู้ชายผลักมันผลักมัน มันเป็นอะไร โอ้โห
เอาละ
ตรงนี้
รวยบอกว่ารวยจะตุยอยู่แล้วอุ๊ย
เยอะแยะอีกแล้วพี่เมฆ
พี่แม่มารวย กินเยอะแยะ
อย่ามา
ออกเยอะแยะอีกแล้ว อุ๊ยสวยอ่ะ
จะกินอะไรขนาดนั้นนะ
อุ๊ย มีหมดแล้ว อุ๊ยเธอมันคือมันน่ารักมากไปก่อนนะ ไปก่อนนะพี่จ๋าล็อตนี้คือปังอ่ะพี่ดูนะทุกคนนี่ หัวผ้าสวยๆแบบนี้พี่ๆคัดแยกทำกำไรกันด้วยนะจ๊ะตัวนี้สวยมากอันนี้เป็นผ้าชีฟองค่ะพี่ แนะนำเลยยกไปหนึ่งกระสอบเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนมันมาแล้ว มาแล้วแน่เลย
รวยเป็นไรลูก
มันรู้ยังพ่อนมา
ไม่รู้มีเสียงแล้ว
อะไรนะ
ตัวฉันเต็มขาเลยเจ๊ยังไม่ไปไหน
ลูกค้าว่าไง รอ ลูก หยุดก่อน
ระหว่างที่รอ
อืม
ไปฉี่ก่อนนะ
เต็มขาฉันแล้ว ไม่ไปไหน
รวยเป็นไรอ่ะลูก มันกินหญ้าเหรอ
ฮะ พอก่อน เดี๋ยวไม่ให้กินแล้วเดี๋ยวก่อน
มันกินหญ้าเยอะจริงๆอ่ะ
กินเยอะโอ้โหพี่สวยมากดูดิ อ๋อรู้แล้วพี่เม่วันนั้นพี่เม่ใช้น้ำยานี้เช็ดใช่ปะ พี่เม่ วันนั้นใช้น้ำยานี้เช็ดใช่ปะตรงเนี้ย อันนี้มันไม่ใช่แอลกอฮอล์นะมันเป็นน้ำยาเช็ดกระจก อ๋อโอเค อ้าวขอบคุณค่ะโอ้รีวิวรับแล้วนะคะพี่สุรางนั่นเองสวย ลูกนี้สวย ไป
แป๊บนึงนะพี่นะ
พี่สุรางบชเดิมได้เลยพี่สุราง
รอลูกชายไป
ออกกำลังกาย
เดินก่อนพี่ไม่งั้นเสียงดัง
ออกยัง
คุยไม่รู้เรื่อง
ฮาเล่ ฮาเล่ โอ้โห ออกยัง เจนมันออกยัง
กำลังเตรียมเลย
โอ้โหดูดิ คัดได้80ตัว100ตัวแล้วกันอะลูกหนึ่งคัดได้สัก100ตัว ขาย66,000แล้วกำไรเท่าตัวเกิน 100% แล้วโอ้โห มาจ้ะ นี่ค่ะแค่แนะนำเลยพี่จ๋ายกกระสอบไปแล้วเปิดคัดแยกหัวผ้าได้สัก80ตัว100ตัวนะอาจจะขายตัวสวยๆสัก59 69หรือใครที่แบบขายเก่งจริงๆนะพี่ได้ถึง79 89เลยนะแค่นี้ก็ได้ทั้งทุนและกำไรแล้วค่ะกำไรเกิน 100% แล้วคุณพี่ห่างผ้าน้ำสองหรือตัวไม่สวยนะไม่ต้องคิดเยอะขายลดแลกแจกแถมขายเลลดหลั่นกันลงมาตามสภาพความสวยงามได้เลยนะคะอย่าลืมเอาไปรีดด้วยนะทุกคนจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะคะปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ แค่ขายแล้วนะตัวรีวิวนะ อย่างพี่ มีลูกค้าบางคนเขาอาจจะขายแบบ หัวผ้าได้59 100ตัว 5,900 แหละ หรือขายได้69ก็ 6,900 แหละโอ้โหพี่ยังไงก็กำไรนะ โอ้โหดูดิพี่จ๋า ยกไป1กระสอบเราไม่สามารถที่จะขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะเราต้องคัดแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนที่จะขายด้วยนะทุกคนรุ่นนี้นะจะเหมาะกับวัยแม่แม่วัยผู้ใหญ่แค่ขออกสาวอวบนะคะอกจะอยู่ประมาณ 40-50 บวกลบได้เลยค่ะคุณพี่ต้นทุนต่ำกำไรดีใครเห็นคลิปนี้หรือต้องการใช้ของเยอะๆทักมาคุยกันหลังไมค์ได้เลยนะจ๊ะ ของเพิ่งลงเลย
อะไรวะน่ะ
อุ๊ยน้องรถชมพู เรามาดูสีพื้นกันบ้างน้องกำไลมาแล้วจ้า โอเคจ้า
ป้ายอะไรคะ
ป้ายมงกุฎฟ้าเกรด A คุณพี่นี่ เรามาดูสีพื้นกันบ้างค่ะคุณพี่ในกระสอบเขารวมสีพื้นนะคะลวดลายแขนสั้นแขนกุดให้พี่ๆคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะจ๊ะบอกเลยใครไลฟ์สดใช้ของเยอะๆพี่จ๋าทักมาหลังไมค์ได้เลยนะยิ่งรีดยิ่งสวยนะจ๊ะรุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยคุณพี่งานเขาสะอาดเป็นทุนเดิมนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยด้วย ป้ายห้อยเนี่ยพี่จ๋า รีดทุกคนมันจะได้เห็นทรง โหดูดิเห็นไหมแขนกุดสวยๆเลยนะ แม่นี่ เฮ้ย ว่าไม่ได้เด้ โอ้ย
เอาไหม
โหหัวผ้าเยอะจังเลยเว้ย
โอ้ย เอ้าช่วยหน่อย
สวยเลย
หยิบมาสามรอบแล้ว
ช่วยหน่อย
สวยเลย
ช่วยหน่อย
โอ้โหดูดิ พี่ เวอร์วังอลังการปะตัวเนี้ย ดู นี่โอ้โหสวยอะทุกคนมือใหม่ก็เล่นได้นะสำหรับรุ่นนี้นะเขาเป็นงานเกรด A นะคะคุณพี่โอ้ดูดิทุกคนใครเจองานหัวผ้าตัวสวยๆเราก็คัดก็แยกทำกำไรก่อนนะตัวไหนไม่สวยเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้คัดทิ้งคัดแยกคัดแจกคัดบริจาคคัดแถมไปเลยก็ได้ไม่ต้องคิดเยอะเด้อใครจะขายผ้ามือสองนี่คิดเยอะบ่ได้ นี่เห็นไหม สวยๆเลย ขอบคุณนะคะ
ลายลายแม่แม่เยอะเลยอ่ะ
ดูดิโธ ลายลายแม่ๆแบบเนี้ยพี่อาจจะขายสัก69ก็ได้ไม่ต้องเอาเยอะนะพี่ขาย69บาทได้สัก100ตัว 6,900 บาทแล้วอุ้ยจะหาที่ไหนกำไรเกิน 100% แบบนี้ยากนะจ๊ะคุณพี่เหลืออีกประมาณ120ตัวบางคนไม่ขายขายแต่หัวผ้านะจ๊ะก็แล้วแต่ความสามารถความสะดวกของแต่ละคนเด้อ โอ้ยพี่ หล่นไปหล่นมานี่ ผ้ามันบางนะบอกแล้วรุ่นนี้รวมผ้าบาง ใครอยากได้สเปคแบบไหนพี่แจ้งได้เลยนะชอบแนวผ้าบางเชิ้ตน้อยๆพี่ต้องเอารุ่นโพลีนะจ๊ะ บางคนไม่ชอบผ้าบางไม่ชอบผ้านิ่มห้ามเอาเด็ดขาดนะจ๊ะ บางคนชอบเชิ้ตเยอะๆไปรุ่นคอตตอนนะคุณพี่หรือใครจะแบบอยากขายงานรวมนะคะรวมเนื้อผ้าก็จะไปรุ่นอื่นได้เลยนะบางคนอะเอารุ่นคอตตอนหรือว่ารุ่นรวมผ้าไปบอกไม่มีโพลีชีฟองเลยอ้าวมันไม่ใช่รุ่นนั้นมันต้องเอารุ่นนี้นะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าเอารุ่นนี้พี่ก็ต้องลุ้นนะ โพลีเยอะโพลีน้อยนี่เราจะบอกไม่ได้เลยนะจ๊ะ 3,000 เอ้ยไม่ใช่อุ๊ยราคาเดิมไง 3,000 ปกติขาย 3,000 พี่จ๋าเอาไป 2,800 ได้งานเกรด A ต้นทุน12 บาท ต้นทุน12 บาทพี่มีรุ่นถูกนะ มีรุ่นถูกก็มีนะแต่สวยไม่เท่านะ อยากได้รุ่นถูกรุ่นแพงทักมาเลยจ้ะแม่มีให้หมดนะจ๊ะ นี่ แหมสวยๆอย่างนี้เราก็ทำกำไรได้ ปาดไหล่อุ้ยทุกคนเนี่ย ใครที่แบบอวบนะแล้วก็เขาใส่หุ่นแบบนี้ได้คือสวยใส่ขึ้นมาแล้วสวย ขอไว้แม่ๆเลย โอ้โหเกินครึ่งราวอ่ะ ไม่อยากจะพูดเยอะแยะนะเกินครึ่งราว
หัวผ้ายังไม่หมดนะเพราะว่าไม่ได้คัดทั้งหมด
อะไรดูตรงกลาง โอเค
น้องๆยังคัดไม่
นู่นน่ะดูดิลายๆอยู่ในกองไอ้ตั๊กอยู่เลย
พี่เจนแดดอะไรขนาดนี้เนี่ย
เนี่ย
เออ นั่นแน
เนี่ย
่
ดอกยังขึ้นหัวผ้าได้อีกนะ
อยากเปลี่ยนสีผิวเหรอ
กองตั๊กอะน่ะเห็นไหมลายเสือลายอะไรข้างล่างเต็มเลย
หัวผ้ายังอยู่ในกองน้องเต็มเลย
ตักไม่ยอมเอามาให้พี่มุกนะเดี๋ยวพี่มุกเป็นอังกอร์ขึ้นมานะ บอกให้
อุ้ยสีบานเย็นสวยอ่ะ อุ้ยเนี่ยลายเสือพี่
ตัวนี้มันตกนี่แบบจริง หมดแล้ว
หมดแล้วนะยินชายจิงโจ้
ไม่เหลือแต่แบรนด์อะ
แบรนด์ล้วนไงพี่เจ แบรนด์ล้วนไง
เหลือรุ่นแบรนด์ล้วนยีนชายเหลือรุ่นแบรนด์ล้วน
ยังสวยอยู่เลยนะ
เนี่ยมันยังขึ้นหัวได้อยู่เลยเนี่ยพี่ดู detail ดิเห็นปะ
เนี่ย
ปาดลงมาเนี่ยเธอสวยปะ
กำมะหยี่
กำมะหยี่สวยมากเลย
ดูดิ
อ่ะเอ็งมีกำลังใจป่ะเอ็งมองไปทางนู้น
อุ้ยทำไมกำมะหยี่คือสวยมาก
อะไรบอกฉันให้กำลังใจแล้วนะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยพี่ อะให้นก ยังสวยอยู่เลยอันนี้พูดจริงๆหัวผ้าได้เยอะนะเนี่ยพี่ลูกนี้นะ
อืม ใครรับเนี่ย
พี่สุรางไง
เนี่ย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ใช่ตัวนี้ยังป้ายนี่ห้อยอยู่
ป้ายห้อยอยู่
เนี่ยอันนี้ก็ป้ายห้อย
ไอที่โชว์ตรงเนี้ยไม่ใช่หางนะ
น้องมัน
เพราะว่าน้องเนี่ยดูดิ
คัดไม่เป็น
น้องยังไม่ได้ดูน้องแบบน้องเลี้ยงให้อย่างเดียว น้องคัดไม่เป็น
เสื้อคลุม ฮอลโลวีน
เลี้ยงให้มันเป็นแบบ ไปในทิศทางเดียวกันเฉยๆ
เลี้ยงให้มันจับง่าย
เลี้ยงเฉยๆแต่ว่าน้อง
เสื้อคลุม
ไม่ได้เลือกเลยน้องเลือกเอง
เนี่ยตัวธรรมดาอย่างเงี้ยมันไม่สวยพี่อาจจะแถมไปหรือขายสัก5 บาทก็ได้นะทุกคน ธรรมดาเนี่ย20 บาทขายไปเลยเพราะไอ้ตัวสวยๆเราจะได้กำไรแล้วนะ ใส่สอบเลยนะลูกค้าเอาแล้วโอ้สวยเนาะขายแบบวัยทำงานเนาะ
นี่ตัวนี้น่ารัก เนี่ยตัวนี้ก็ยังสวยอยู่เลย
วัยแม่แม่ข้าราชการเนี่ยพี่ได้หมดเลยนะ ดูเสื้อคลุมตัวนี้ดิพี่ต้องรีดนะรีดคือสวยคลุมใช่ไหม
นี่เป็นคลุมอ๋อเป็นคลุม แบบนี้
เห็นปะ นี่ สวยอยู่เลยจ้า
เฮ้ยเชิ้ตสีดำตัวนี้สวย
เนี่ยดูดิป้ายห้อยอยู่เลยตอนนี้
อืม เนี่ยลายดอก ลายดอกน้องยังไม่เอามาให้เลยพี่น้องไม่รู้ว่าเป็นหัวผ้า <laughs> ลายดอก
เนี่ย พี่เห็นไหมสวยๆเลยนะเธอ แขนกุด อุ้ยดูดิยังสวยอยู่เลย ไม่ตัก เนี่ยพี่ยิ่งรีดยิ่งสวยนะพวกเนี้ยแขวน
ใช่
ป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะ
อืม
ลูกไม
ไม้้
สวยมาก
ลูกไม้น้องก็ยัง ไม่เอาไปให้หัวผ้าหนูอีก
แล้วป้ายห้อยอ่ะ ลูกไม้ป้ายห้อยอ่ะพี่
ผมไม่รู้รู้ไม่เป็น
โหดูดิ
อะไรพี่ขอพัดลมหน่อยได้ปะ อะไรพี่ขอพัดลมหน่อยได้ปะเองดูพี่ดิ
ลูกค้าบอกว่าแนวสาวๆผู้ชายไม่เข้าใจ
เออ
อืมใช่เขาไม่รู้พี่น้อง
ใช่ค่ะ
ก็เรียงเรียงไป
โห
เลี้ยง
ตาม
ดูดิเชิ้ตซาตินสวยมาก
ให้จับง่าย
นี่ เนี่ย ลายดอกยังอยู่ในกองน้องอยู่อีกหลายตัวเลย
พี
มีอันนี้ผ้าซาติน
่ เชิ้ตซาตินสวยมากของจริงสีสวยมาก
สีเปลือกมังคุด
โอ้ นี่
เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะดูดิมี detail
ข้างๆมีปีก
อืมสวยๆเยอะเลยเนาะแบบเอาไป
ไปคับอีกทีพี่
ทำอีกทีนะ
ใช่
สวยสมราคาจริงๆพี่ แขนยาวอ่ะว่า เอามาเลยทีเดียวเลย เนี่ยนี่ยังสวยอยู่เลยพี่เห็นปะ โอเคเก็บใส่กระสอบได้เลยครับ โอ้โห
เฮ้ยดูดิ
น่ารัก
นี่ไงหมุนก็มายี
เฮ้ยกำมะหยี่สีดำคู่กับตัวนั้นเลยเนาะ
อืม
ตัวนั้นสีเทา
หรือเขาจะเป็น อันนี้เดียวกัน
อืมสีเทากับสีดำ
กำมะหยี่สวยๆเธอ
เฮ้ยอันนี้ก็ยังสวยอยู่เลย
อืม
ดูลายดอกตัวนี้ดิชีฟองอ่ะ
น้อง น้องบอก น้องไม่รู้จริงหัว่ผ้าเป็นยังไง
พี ใครเจอสายเดี่ยวอ่ะจับแมทสวยมากเนาะสายเดี่ยวสีขาวสีดำเนี่ย
มีนะเมื่อกี้ อืม
เนี่ยเห็นปะบอกแล้วว่าเนี่ย ที่แบบว่ามันก็คือ
เนี่ย
เนี่ยอันนี้ก็สวย
เออ
มันใครวะเนี่ย ไม่เคยออกมาสามรอบแล้วพี่เมฆใช่ไหม พี่เมฆใช่ไหม
ใช่
ทำอะไร
ใช่
ใช่คร
จริงๆด้วัย
บ
ทำไมนะ
เอาไปไว้ข้างหน้าไง
ฉันต้องใส่หยิบ ตัวนี้ออกฉัน
พี่ไม่ใช่ไหมใช่ครับอะไร
ใช่จริงๆแล้วก็
เออเดี๋ยวนี้กล้ายอมรับดีว่ะอย่างนี้แหละ Lady Boy
มันไม่มีใครแล้วไง
ลูกผู้ชายตัวจริง
Lady Boy
มันไม่มีใคร
อะไร
อุ้ยตัวนี้สวยมาก
อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก แต่เองไม่รู้จักคำว่าน่ารักเหรอวะ
อุ้ยน่ารักน่ารักจริงพี่
ตักบอกตักไม่รู้
อะไรไปใส่แขวน
ให้สอนมันดีว่าเลยอย่างนี้คือน่ารัก so cute ภาษา
เอ อ
ตักเคยไม่ตักมีแฟนไหม
พม่าว่าอะไร
ไม่มี
มีแฟนไม่
โอ้ไม่มี
โสด
เคยมีตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้เคยมีแฟนไหม
โอ้ยทำไมถามแบบนี้วะ
ไม่มีโอ้โหว่าแล้ว
โอ้น้องยังซิงอยู่เลยพี่เอ้ย
น้องมันไม่รู้ไงว่าแบบเสื้อผ้าแบบผู้หญิง
เป็นยังไง
แบบไหนที่แบบ มันสวยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยตัวนี้ก็สวยนะ
นี่ยังสวยอยู่เลย
น้องก็พับอย่างเดียว
น้องเขาก็อยากหยิบให้หยิบง่ายไง
น้องก็พับอย่างเดียว
อยากมีแฟนเปล่าไปกับพี่เม่ วันอาทิตย์อยากมีเหรอ
อะไรรู้เรื่องไหมวะ
มันรู้เรื่องอ่ะ
อยากมีอยากมี
อยากมีแฟนไหมไปกับพี่เม่วันอาทิตย์
อยากมีแฟนไป
พี่แม่ไปไหนวันอาทิตย์อะ
ไปดูสาวโรงงาน
พี่ ไปอีกแล้วเหรอ ไปมา
ไปด้วยกัน
พี่แม่หนูไม่นิยมดู
เออเนี่ยดูดิ ยังแม่อยู่เลยเนี่ย
ยัง
แบบ
ตัวนี้ยังน่ารักอยู่เลยอ่ะ
คุณนายแม่
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
คุณนายแม่เนี่ย
อะไรหาแฟนให้ตักหน่อยญาติพี่น้องแฟนเองยังว่างอยู่ไหม
โอ้ยอย่าเลยเลย เหมือนเองก็จะได้เป็นเหมือนไอ้หมิวอะ
ผมไม่เอา
ไม่มีคนดูแลเพิ่มอีกคน
เล
แค่นี้ผมก็
ไม่งั้นเองจะได้เหมือนไอ้หมิวอ๋อก็
โอ้งั้นอย่าเลยอะไรยังจะมีภาระเพิ่ม
อะไรบอกว่าผมก็ไม่คิดว่าเขาจะขนาดนี้
ไม่บอกผมพอแล้ว
ผมไม่อยากเอาใครมาเลย
เอาลาวมาเลยจ้ะน้องมุก
ถ้าเลือกได้ผมไม่อยากรู้จักใครเลย
อะไรวะผม
ไม่น่ารู้จักไอเหมียวเลยอะไรอย่างงี้
อะไร เองต้องรอมาเนี่ย อะไรรถเองเท่าไหร่เนี่ย
3,000น่ะ
ค่าซ่อม
ของพี่ก็ประมาณนั้นเลยของพี่เสียไปแล้ว2,000เหลือ1,500
บอกเหมียวดิบอกเหมียวต้องช่วยออกปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยเคยได้ยินปะ
ไอ้อะไรคิดไกลหมิววะ
โอ
ไม่น่าได้
้ ยปิดพัดลมหน่อย
ทำไมวะ
โอ้ยโอ้ย
ขอแท้
อะไรบอก
อ๋อเขาเปลี่ยนน้ำมันเพิ่มได้เฮ้ย
เฮ้ ยเงินเดือนออกเด้เมื่อวาน
5 บาทเนาะ
ว่าป่ะ อ้าวใครรับ กระสอบใหม่พี่ทักแชทกันได้เลยนะของเพิ่งลงล็อตนี้ลงสวยๆสดๆเลยจ้าต้นทุนต่ำกำไรดีนะคุณพี่